ว้าวกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ Kilopond วันนี้เนี่ยพี่จะมาบอก skin ใหม่ที่หลุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอีกอย่างเนี่ยเป็นกิจกรรม skin ฟรีที่ทุกคนจะต้องรีบรับโดยด่วนทันทีก่อนที่จะไปดูคลิปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ปักด้วยนะครับเด็กๆทั้งหลาย Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม ROV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน 5 นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ID เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่น ๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ จากคลิปที่แล้วนะฮะทุกคนพี่ได้ลงคลิปไปก็คือการซื้อกิจกรรม Valor Pass ก่อนคนอื่นเขานะครับ ซึ่งจะเป็นหน้าพื้นหลังนี่อันนี้นี่เองนะทุกคนเหลือเพียง 4 วันสุดท้ายแล้ว โดยฉะนั้นเนี่ยพี่อยากให้ทุกคนได้เข้าไปดูกันเยอะๆนะครับเพราะว่าพี่อุตส่าห์ลงทุนจ่ายตังค์ไปแล้วอะครับ แต่ถึงไม่จ่ายตังค์พี่ก็ตามเถอะ <laughs> แต่ก็อยากให้ทุกคนไปดูกันเยอะๆนะครับ พี่ต้องขอบอกนะฮะการซื้อล่วงหน้าเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ skin ก่อนคนอื่นเขาเยอะมากแล้วก็ได้ใช้ก่อนไม่พอนะฮะซื้อครั้งเดียวจะใช้ได้ถึงเลเวล 20 เลย แล้วก็มีมาตรการการซื้อก็คือได้ไอตัว Prime ตลอด season ด้วยนะ Prime เนี่ยจะโชคดีคือได้รับ skin ฟรีๆกับได้รับฮีโร่ฟรีๆมาเล่นตลอด season ของ Valor Pass ของ 29 นะครับ Valor Pass <laughs> Valor Pass นั่นเองฮะหลายคนคงจะสงสัยใช่ไหมฮะว่า skin ใหม่เนี่ยเป็นของใคร skin ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นของตัว Nakroth ตัวนี้นั่นเองฮะน้องๆ พี่ต้องขอบอกนะฮะตามรูปภาพที่เห็นนะฮะคือ skin นี้เนี่ยน่าจะอยู่ในระดับของตัว Dimension Breaker นั่นเองฮะซึ่งเป็น skin ที่บอกได้คำเดียวฮะว่ามันเปลี่ยนเอฟเฟกต์ skill ไม่พอนะฮะมันเปลี่ยนรูปลักษณ์ของไอตัวอย่างอื่นด้วยนะฮะแต่ว่าจะเปลี่ยนอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปบอกกันในคลิปต่อนะฮะซึ่งจากรูปเนี่ยจะเห็นนะฮะว่า skin ใหม่เนี่ยมีลักษณะคล้ายกับปีเตอร์แพนมากๆเลย ซึ่งสอง skin แรกของตัวไอ้นี่จะเป็นตัว นี่คือ Dimension Breaker ของหนึ่งใน skin ของ Dimension Breaker นะฮะเป็น skin ของเทลอนาถนั่นเองฮะน้องๆ พี่ต้องขอบอกเลยนะฮะว่า skin นี้เนี่ยเป็น skin ที่แบบสวยมากๆ เพราะว่ามันจะเปลี่ยนถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ของไอตัว creep ตัวเล็กใช่ไหมทุกคน <laughs> ว้าว และนี่คือ skin Dimension Breaker ของตัวที่ 2 นะฮะ ก็คือ Dimension Breaker ของ Violet นั่นเองนะฮะทุกคน พี่ต้องขอบอกนะฮะสำหรับ Violet เนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนไปนะฮะในระบบของ skin Violet ก็คือป้อมนะฮะป้อมมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างด้วยเว้ย เราได้ดูทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะว่ามีตัวไหนเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง ไม่เพียงแค่นั้นนะฮะพี่ต้องขอบอกเลยว่า Dimension Breaker ของตัว Nakroth ก็มีการเปลี่ยนแปลงตามคลิปคลิปนี้นะฮะเป็นคลิปของ NOXAV Review นั่นเองฮะไปกดติดตามกันได้นะฮะเห็นป่ะทุกคนมันจะเห็นชัดเจนชัดเจนนะฮะว่า buff ฟ้าเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็มีลักษณะคล้ายๆตัวการ์ตูนที่มีเพชรเกาะอยู่ที่หัวนะฮะพี่ต้องขอบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สวยมากนะฮะแล้วก็โอ้โหพอมาดู buff แดงนะทุกคนโอ้โห buff แดงก็ไม่ค่อยต่างอะไรจาก buff ฟ้านะฮะก็เหมือนเปลี่ยนจากไอ้สีฟ้านั้นเป็นสีแดงแต่สำหรับพี่ buff ฟ้าสวยกว่าวะ เฮ้ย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 สวยมากนะสำหรับ buff แดงแล้วมีอะไรอย่างอื่นเปลี่ยนแปลงอีกไหมเอ่ยถ้าดูจากใน map เนี่ยพี่ว่าน่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะนอกจาก buff แดงและ buff ฟ้าก็สมดุลแล้วนะเพราะว่าสำหรับตัวไวโอเลตเองเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงถึงป้อมนะฮะสำหรับตัวของไอ้น้องไอ้เทลใช่ไหมทุกคนเมื่อกี้เนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือ creep ตัวเล็กตัวน้อยนะฮะแต่ว่าน้อง Nakroth เนี่ยในระดับ skin ของ Dimension Breaker เนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนก็คือ buff ฟ้ากับ buff แดงนั่นเองฮะซึ่งคนที่สามารถเห็นได้ก็คือคนที่อยู่ใน map ทั้งฝ่ายตัวเองและก็ฝ่ายศัตรูนะฮะเป็นอะไรที่สวยมากนะถ้าทั้งทีมเนี่ยรวมตัว3ตัวเนี่ยลองคิดดูเดี๋ยว map มันจะอลังก้อยขนาดไหนครับน้องๆไอ้นี่ buff ฟ้านะโอ้โหโอ้โห เอฟเฟกต์การตีของ buff มันเปลี่ยนแปลงไหมวะทุกคนเดี๋ยวดู buff แดงอีกหนึ่งทีนะว่ามันเปลี่ยนแปลงไหม ถ้าดูจากสังเกตเดี๋ยวการต่อยรีบๆเข้าไปต่อยดิ ก็ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรนะพี่รู้สึกว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงว่ะนอกจากสีสันใช่ไหม ทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงรอมันปรับเข้ามานะฮะมันอาจจะเปลี่ยนแปลงโดยวิธีการที่แบบตีแล้วแบบเป็นพื้นสีฟ้าฟ้าพื้นสีฟ้าพื้นสีแดงก็ได้ พอเรามาโผล่ด้านนี้เนี่ยเรามามุมด้านขวานะฮะเพราะว่าด้านขวาเนี่ยเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จชาตินั่นเอง ให้เรากดไปที่กิจกรรมนะฮะแล้วก็รอแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนะฮะมันจะมีอยู่สองส่วนของการรับ skin ฟรีแต่ว่ารอบนี้เนี่ยพี่จะมาในส่วนของ AWC 2021 นะฮะซึ่งมันจะเป็นส่วนไหนนั่นเองเดี๋ยวขอเลื่อนหาแป๊บเดียวไออันไหนป้าอันนี้ป้าหรือเปล่านี่เป็นกิจกรรมนี้นะฮะพี่ต้องขอบอกว่าใครที่ยังไม่ได้รับกิจกรรมเนี่ยมันจะหมดภายในวันที่ 5 เดือน 8 ใกล้จะถึงแล้วนะฮะโดยฉะนั้นเนี่ยน้องๆทุกคนที่ยังไม่ได้รับโค้ดหรือว่ายังไม่ได้ทิ้งโค้ดไว้ก็กรุณาทิ้งโค้ดไว้ใต้คอมเมนต์นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่เนี่ยกับเพื่อนๆทั้งหลายเนี่ยจะไปช่วยกันใส่นะแต่ว่าพี่ใส่คนเดียวเนี่ยมันคงจะไม่สำเร็จโดยฉะนั้นเนี่ยพี่ขอให้น้องๆทุกคนเนี่ยที่กำลังจะคอมเมนต์เนี่ยนับตั้งแต่วินาทีเป็นต้นนี้เป็นต้นไปนะฮะไปช่วยกันใส่คอมเมนต์ให้น้องๆเขาด้วยนะไปใส่โค้ดให้ด้วยนะครับอีกอย่างเนี่ยหลายคนคงจะลืมใช่ไหมว่าพี่บอกแล้วว่าให้เข้ามาในเกมแล้วก็ login ในนี้ทุกวันนะฮะนี่ตามกิจกรรมนะฮะก็คือกิจกรรม skin ฟรีปาร์ตี้รับ summer ให้เราเข้ามา login นะทุกคนแล้วก็เลื่อนมาด้านล่างนี่มันจะมีกันว่าถ้าเรา login เนี่ยทั้งหมดเนี่ย200 ตราเหรียญร่มเนี่ยเราก็จะได้รับ skin ทั้งหมดเนี่ย5ตัวให้เลือกซึ่ง skin พวกนี้เนี่ยก็คุ้มค่าอยู่นะต่อให้ไม่มีเอฟเฟกต์ skin แต่ก็ดีกว่าไม่ได้ของฟรีอะไรเลยเว้ยพี่ต้องขอบอกนะฮะว่าจากคลิปที่แล้วเนี่ยพี่ได้ลงคลิปไปตามปกคลิปปกนี้นะฮะโป๊ะเอ็ดป้าทุกคนพี่ขออะไรง่ายๆเลยนะฮะไปดูคลิปนี้ให้ถึง 10,000 วิวนะฮะพอถึง 10,000 วิวกันเนี่ยเราก็ไปคอมเมนต์กันด้วยนะสิ่งที่พี่อยากให้น้องๆหลายคนเนี่ยคอมเมนต์มากที่สุดก็คือพี่ปักผมมาจากอนาคต เพราะคนพิมพ์อะไม่รู้หรอกแต่คนอ่านอะมันฮาเข้าใจปะพอมันฮาแล้วมันสนุกด้วยนะครับ เราได้รับไอฮีโร่ฟรีไปให้ทุกคนดูเลยใช่ไหมจากคลิปนี้เนี่ยพี่ต้องขอบอกว่าถ้าใครลืมล็อกอินเนี่ยยังมีอีกส่วนให้ล็อกอินก็คือฉลองแชมป์ AWC 2021 นั่นเองฮะจะเป็นการล็อกอินเพื่อรับฮีโร่ฟรีไปเลยนะฮะซึ่งฮีโร่เนี่ยให้เราเลือกรับทั้งหมดถ้าจะไม่ผิดเนี่ย5ตัวละครซึ่งตัวละครที่ควรจะรับมากที่สุดก็คือจะเป็นตัวมูราดนั่นเองนะฮะเพราะมูราดบางครั้งเนี่ยเอามาขายเป็นตอนนี้มันเอามาขายเป็นเหรียญอย่างวะทุกคน <laughs> เมื่อก่อนมันขายเป็นคูปองนะอย่างแพง150คูปองนะฮะแต่ว่าตอนนี้เอามาขายเป็นเหรียญแล้วใครทำน้องได้ลงขอว่า GM เดี๋ยวกูต่อยฟันโยกเลย <laughs> ซึ่งจะมีการรับล็อกอินในสิ้นสุดวันสุดท้ายคือวันที่1นะฮะวันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่27ใช่ไหมทุกคน28แล้วซึ่งเหลืออีกประมาณ4วันนั่นเองนะฮะซึ่งถ้าใครล็อกอินไปแล้ว2วันพี่ก็ว่ามีโอกาสได้รับอยู่นะฮะโดยฉะนั้นมาล็อกอินรับฮีโร่ฟรีกันด้วยนะครับวันนี้เนี่ยพี่ปักเองก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะก่อนที่จะจบคลิปอย่าลืมนะฮะไปดูปกคลิปของคลิปที่แล้วกันด้วยถึง 10,000 วิวนะฮะเดี๋ยวพี่จะได้มาแจกโค้ดที่เหลือนะซึ่งโค้ดที่เหลือเนี่ยพี่ต้องขอบอกอีกหนึ่งครั้งนะฮะพี่จะแจกในวันที่พี่คิดว่าน้องๆทุกคนเนี่ยดูขั้นต่ำของพี่เนี่ย 10,000 วิวแล้วเพราะว่าพี่อยากให้ทุกคนที่แบบดูได้พร้อมๆกันนะฮะไม่อยากให้มาแย่งกันในไม่กี่พันวิวอะทุกคนพี่ไม่ได้ใส่ใจหลักวิวเป็นสำคัญนะแต่ว่าสิ่งที่พี่ใส่ใจก็คือไม่อยากโดนด่าว่าอย่างเช่นมันมีคนทักมาด่านะแต่พี่ขอไม่เปิดเผยนะฮะว่าพี่ทำไมมาลงคลิปเอาตอนนี้พี่มาลงคลิปเอาป่านนี้ทำไมเนี่ยผมไม่ดูนะพี่มาดูลงป่านนี้เนี่ยผมไม่ดูก็พี่จะไปรู้ไหมล่ะต้องลงกี่โมงเนี่ยโดยฉะนั้นคอมเมนต์ไว้ด้วยกันละกันใครอยากให้ลงกี่โมงเนี่ยคนลงคลิปไม่รู้เรื่องเวอร์ <laughs> โดยฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมาต่อยหน้าหมาไปด้วยกันนะครับ <laughs> ล้อเล่นนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ทุกคลิปนะฮะเดี๋ยวพี่จะไปตามอ่านคอมเมนต์นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับ อยากจะกินตับคนดูอ่ะขอกินสักคนได้ปะ <laughs> ไปแล้วบ๊ายบายครับ